เอาละครับ วันนี้สวัสดีครับ วันนี้จะพามาพบกับการทำก๋วยเตี๋ยวระดับโลกของเชฟเจนจิรานะครับ เริ่มต้นก็ขึ้นรถไปหาวัตถุดิบกันก่อนครับผม นั่งรถไปก็เสวนาพูดคุยกันไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะถึงตลาดนะ ถึงตลาดแล้วก็เดินหาวัตถุดิบกันเรื่อยๆ ไปเปื่อยๆ ไปนะครับ เราก็หาวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย มันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ผักคะน้าแล้วก็เส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ วันนี้รังสรรค์ด้วยกะหล่ำ ผักกาด คะน้า ลูกชิ้น ต้มน้ำเสร็จเรียบร้อย ถ่ายไม่ทันครับ ขอโทษทีนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ ต้มน้ำให้เดือดครับผม แล้วก็สงฟองออก ไอ้ที่เรียกว่าตักนะครับ ตักฟองออก เชฟก็น้ำก็ยังไม่ได้อาบนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น โอ้ เดือดน่ากินมากครับผม เดี๋ยวเราก็มาทำการซอยหมูให้เรียบร้อยสักครู่หนึ่งครับผม นี่ก็เป็นผักที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เส้น 2 กิโลครับวันนี้ แล้วก็หมู รากกุยช่าย รากตั้งโอ ลูกชิ้น รสดี ห้าเกลอ เราก็เริ่มซอยหมูกันเลยครับผม ซอยตามที่เราต้องการอยากจะซอย ซอยไปเรื่อยๆ ซอยก็ระวังบาดมือด้วยล่ะ โอ้โห ซอยอะไรไม่ระวังนะ คุณเจนจิราเนี่ย เอาละครับ ซอยไป อ้าว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้ ยังไม่เสร็จครับ เอาก้อนที่สองมาต่อครับ ซอยไปเรื่อยๆ ครับ เสร็จเรียบร้อย ลวกเรียบร้อย ลูกชิ้นก็ลวกเรียบร้อย ผักก็ลวกเรียบร้อย หมูก็ลวกเรียบร้อยครับผม กระเทียมเจียวนี่ทีเด็ดเลยครับ เจียวเองกับมือ โอ้โห เจียวจนแห้งเลยนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวเราทำการทำพร้อมเสิร์ฟนะครับผม นี่ครับผมหน้าตาก๋วยเตี๋ยวตอนที่เราทำเสร็จ ก็จะปรุงเรียบร้อยก็รสชาติหน้าตาก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูนะครับ ดู นี่ต้มเล้งครับ นี่ชามที่สองครับผม โอ้โห ทั้งครอบครัวระดับโลกระดับชาติเลยครับ การกินของครอบครัวตัวอ้วน ผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังส่ำนี้ครับ มื้อนี้ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ